ห้องโถงก็เป็นห้องสปก ก็ชั้นขึ้นไปห้องหน้าห้องสืบข้างหลัง
ไปห้องสปกชั้นสองแต่นี้เดี๋ยวจะเอารถคันไหนเอารถคันไหนเตรียม
ก็เดี๋ยว20มาละก็เรียกรถมาละ
วางไว้เดี๋ยว ได้อยู่ถือไว้ก่อน คงวางไม่ได้แล้วเหลือแค่นี้ วางแก้วไว้รอผล
มาทุกวันมาทุกวันมา ดูดิดูผลตรวจ
ไหนครับ
นี่ อันนี้มีผลบวก
อันนี้ยาเคค่ะ
ยาเค
พบยาเค
ขอดูหน่อยครับวางเลย
นี้ค่ะ
ไม่งงดิ ไม่มีนั้นเดี๋ยว
เรา ถืออันนี้ไปหา เจนเคบวก
บวก
ศิริรัตน์คือน้องชื่อว่าไง นั่นคือชื่อน้องชื่อเรา
ผ่านไหมผ่านไหม เบอร์เราผ่านไหม คนไหนไม่ผ่านไหม
วางค่ะ
ไหนนี่เลยเนี่ย มานี่มานี่
สวัสดีสวัสดีใหม่ ไม่ต้องมาถ่ายพี่ วาง
แล้วบัตรให้
วาง
ครับมาแล้ว
10ยัง
อะไรเลยพี่เชิญ ไม่ ห้า ห้า ห้า
ไปอย่าบอกไปแล้วพี่แอบเนาะ
อ่านได้หน่อยเกตมาจะเดี๋ยว เดี๋ยวมันนี่ก่อน ตัวเสียบเลย
น้องตามสบายนะสบายตามสบาย
อันนี้ตกตามพื้น ตามพื้นตามพื้น ใส่
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เรานับเช็คผู้ชายหน่อยนะครับ
สองอย่างนะ
สองตัว
ครบทั้งสองอย่าง
เราใส่ได้ตาม
ใครมาเนี่ยดูทุกคนเลย
ขอดูบัตรหน่อย สักครู่นะ
อันนี้เราเจอทั้งเคทั้งยาบ้าเลยเนาะ
จริงนะพี่
ทีละห้าทีละห้า
ชัดกว่าคนเมื่อกี้
เดี๋ยว
พี่ตอบอะไรให้ไม่ได้
ทีละห้า
อันนี้มันตอบ
ไปปั๊มมือก่อนนะว่าผ่านแล้ว